ปอประทีป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อปอประทีป ชะอำ นี่มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อปอประทีป สาขาชะอำนะครับ นี่กินเกาเหลา เกาเหลารวมทุกอย่างนะครับเนื้อ ตอนนี้ลูกชิ้นอร่อย นี่ลืมสั่งเป็นพิเศษมานี้ธรรมดานะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอมื้อเย็น ครับ ป้าอ้วน เส้นเล็กพิเศษ รวมทุกอย่างตับไตไส้พุง รวมอยู่ในนี้หมด กินแล้วครับ
มือกูเกิล บ้านเมืองวุ่นวาย